คนสุราษฎร์อ่ะมันมีสำเนียงการแหลงใต้ไหม
การแหลงใต้ของคนสุราษฎร์ที่ผมแหลงอยู่ก็ก็เรียกว่าจังหวัดสุราษฎร์นี่มันอยู่ค่อนข้างเกือบจะถึงตอนบนของภาคใต้อยู่ใกล้ชุมพรพูดใต้สุราษฎร์น่าจะไม่เร็ว
อืม อืม
ไม่เร็วไม่เร็วแรงแรงช้าๆง่ายๆน่าจะเข้าใจแบบสบายๆ
อ๋อ เออ เออ อืม
ไปคนไปกรุงเทพก๊อกก๊อกก๊อกไม่ก๊อกละไม่ไปไปไปบางกอกละ
อ่ะ
ไปบางกอกถ้าใช้จังหวัดถ้าอำเภอไชยาก็จะสุภาพหน่อย
อ๋อ อ่า
แต่ถ้าลงไล่ไปเรื่อยๆแถวๆทุ่งสงเวียงสะ
อืม อ่า
ก็อ่าเริ่มเร็วแล้วเพราะว่าใกล้ติดนครคุณสุราษฎร์ก็แล่งไงๆก็แล่งชา
อ๋อ อ่า
ก็แล่งตาแบบ ไม่ไม่ใช่ชาหมาแต่ก็ถือว่าเข้าเข้าใจ
อ่า เออ
ถ้าคนปากกลางหรือว่าคนปากอื่นน่าจะเข้าใจอยู่
เออ เออเออเออใช่ใช่ใช่รู้สึกว่ามันฟังทันมันพอเข้าใจ
เออเออน่าน่าตันอยู่นะ
คนสุราษฎร์แหลงแบบไหนก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับสารภาพว่าไม่เคยได้ยินชื่อเลยเว้ยอาหารที่คนสุราษฎร์ชอบกินจริงๆอ่ะมันคืออะไร
ใหม่ดิ ผมว่าแกงไตปลานะแกงส้มแกงส้มแกงไตปลาน่าจะเป็นอะไรที่แบบเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนใต้อยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เอาผมแนะนำแล้วกันถ้าไป สุราษฎร์ก็ร้านอะไรเฮียยกเข่ง
คืออะไรวะ
ยกเข่งคนก็ชอบไปกินกันมันเป็นขายโล่งโต้งโล่งโต้งที่มันไม่
เออ
โล่งโต้งก็เรียกโล่งโล่งโต้ง
เออเออ
โล่งโต้งที่เหมือนเหมือนคล้ายๆก๋วยจั๊บแต่ใส่
อ่า
แต่ไม่น้ำสีขาวแล้วก็ใส่เส้นเส้นหมี่ขาว
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
นั่นแหละแล้วใส่เครื่องในหมูอะไรเงี้ยแล้วโล่งโต้งแล้วกระดูกหมูอาหารก็แปลกดีเหมือนจะเหมือนก๋วยจั๊บยวนหรือเหมือนอะไรเงี้ยภาคอื่นๆหรือเปล่า
อ่าฮะ เฮ้ย มันมีในจังหวัดไหนมั่งวะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ที่ผมไปกินตั้งแต่ผมผมก็เคยทำเนี่ยเคยไปทำงานอะไรมา
อืม อืม เออ
นี่ผมว่าสุราษฎร์ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
เออ
ก็น้ำซดอร่อยดีกระดูกก็ร้านเนี้ยร้านยกเข่งก็จะดังเนี่ย
เออ เออเออเออสารภาพว่าไม่เคยได้ยินชื่ออะไรเว้ยลงโต้ง
ใหม่ดิ ลงตรงลงตรงลงตรงร้อยอะไรลงตรงลงตรงสุราษฎร์ต้องยกเข่ง
โอเค อ่าก็ถ้าใครเคยกินโล่งโต้งใช่ไหม
ก็ไปกินกัน อ่าลงตรงลงตรง
โอเคมาคอมเมนต์บอกหน่อยหรือถ้าไปสุราษฎร์ควรแวะลองฮะ
ใช่ครับ
โอเคร้านยกเข่งเนาะ
ยกเข่งเออคนใต้มันเป็นมันอย่างนี้
เออเออ เออ
เนี่ยผมก็ดื่มน้ำไปเยอะ
เออ
เจ็บเยียวละล้าว
โปชี
เมื่อกี้เราล้าวแล้ว
เออเออเออ
ปวดฉี่เจ็บคือ
เออ
ปวดขี้ก็เจ็บ เป็นที่อะไรก็เจ็บมันเจ็บที่อะไรสักอย่างวะ <laughs> มันคงจะเป็นอาการปวดมันนะ
อ๋อก็คือภาษาคนใต้อ่ะคือเวลาอ่าจะมีคำว่าเจ็บนำหน้าเสมอ
เจ็บ อ่าเจ็บใจถ้าเจ็บใจนี่ต้องต้องเป็นยังไงเดี๋ยวต้องให้เขา
อืม คือก็ต้อง สุราษฎร์ธานีอ่ะ
อืม
เวลาพูดถึงทะเลอ่ะคนมันจะนึกถึงพวกสมุยพะงัน
อืม
จริงๆมันมีทะเลไหนไหมที่สมัยมึงอยู่สุราษฎร์อะมึงไปเที่ยวที่นั่น
ทะเลจริงๆอ่ะทะเลกูคือท่าเรือเฟอร์รี่
เออ เฮ้ย
<laughs> มันจริงๆไปขนอมนู่น
อ่า
มันต้องไปนคร
เออเออเออ
มันก็เลยไปอีกเราจะเลี้ยวซ้ายไปไปไปท่าเรือเฟอร์รี่ใช่ป่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เราก็ไปเที่ยวนคร
อืม
คือมันลงไปเกาะเราต้องมีสตังค์ถ้าเราไม่ได้ไปกับพ่อแม่ก็คือไม่ใช่ถ้าไปเที่ยวทั้งที
อืม อืม อืม
ต้องไปขนอมสีชน
อืม อืม
นั่นคือ the best ละสำหรับวัยรุ่นรุ่นเรา
อ๋อ
อายุประมาณเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
เออ
แต่ถ้าถ้าไปให้ใกล้ถึงทะเลว่าจะไปดูสมุยหรือเกาะพะงัน
อ่ะ
ไปแค่ท่าเรือก็พอแล้วไปทำไมก็ไม่รู้ ไปไม่ก็กลับอ่ะ
เออ
ใช้เวลาแม่งเป็นสองสามชั่วโมงอ่ะ
อ่ะฮะ
ไปต่ำปื้อก็ไม่รู้
เออ
อืม
สุราษฎร์ธานีมันมีคำศัพท์เฉพาะไหมที่เข้าใจกันแค่ในจังหวัดตัวเอง
สุราษฎร์
อืม
งองอกับหอหอปลดเปล่าปรอกครอกปรอกมาไม่ไม่ใช่
เออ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 มีมีคำไหนบ้างนะ
ปันพรื้อ
อืม
เป็นอะไร
อ๋อพันธุ์พืชเป็นไร
เนียนเปลบ
เออ
ถ้าพูดเป็นภาษากลางก็คือ
เออ
บรรลัยและเฮีย
อ๋อ
<laughs> เนียนแปลบเนียนแปลบ
อืมถูกไหม
ว่างเวิร์ดว่างเวิร์ดก็เออความเป็นห่วงใย
อ๋ออ่าโอเค
ห่วงใยห่วงใยโอ้คำนี้แม่งยาวนะภาษาใต้เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องคิดต้องนึกแป๊บหนึ่งนะ
เออ เออเออเออ
แล้วลาว
อ่ะ
แล้วลาวก็คือ again อีกครั้ง
อ่ะ
<laughs>
เฮียมากินเฉยเออ
แหมมนี่ไม่ได้นะแหมมนี่เป็นสบถนะไม่ได้ <laughs> ไอ้นี่มันเป็นสบถหมดเลยมันก็น่าจะเป็นก็เรียกว่าเป็นสากล
อะไร เออ
สากลของความท้องถิ่น local ของภาคใต้ South in Thailand เรา
มีกี่แบบว่าการแหลงใต้ในภาคใต้อ่ะ
ภาคใต้นี่ถ้าพูดตรงๆนะ
อืม
ถ้าชุมพรสุราษฎร์ก็จะใกล้เคียงกันแต่ถ้าครึ่งครึ่งหนึ่งของอำเภอถ้าถ้าเล่นกันง่ายๆก็คือถ้าอำเภอหลังๆถ้าไปทางทาง
อ๋อชุมพรสุราษฎร์โอเค
ติดติดติกรก็แลกอีกแบบแล้ว
เออ
ยับติเรียววิทย์แล้ว
เออ
ถ้าไปกระบี่ยับเป็นผู้ดีแล้วเขาเรียกว่าลักษณะภูมิศาสตร์อ่ะ
อ๋อ
คนคนเมืองจีนพ้นทะเลมาอยู่กันเยอะ
อ่าอ่าอ่านึกออก
ผสมผสานกับคนที่คนพื้นถิ่นอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง
อื
ใช่ครับก็ประมาณนี้
ม โอเคครับแหล่งแบบไหนก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับหอยนางรมสุราษฎร์แตกต่างจากจังหวัดอื่นยังไง
หอยนางรมสุราษฎร์สดแหละ
เออ
สดแล้วก็ใหญ่จริงใหญ่ทั้งเปลือกและใหญ่ทั้งตัว
อืม อ๋อ
ตัวตัวนี้ ไม่ใช่นั่นคือปลาชะโดอ้าว
<laughs> เอา
เหี้ย เราเล่นหอยใหญ่หอยใหญ่ไอ้ตำบลบากกระแตกอำเภอกาญจนดิษฐ์อะไรน่าจะใหญ่น่าจะแบบใหญ่เพียงพอที่จะ
เออ เออเออเออ อืมอืม
ต้อนรับ ทุกคนในประเทศไทยมาทานได้
อืม
อร่อยจริงแล้วก็ค่อนข้างครับด้วยเขาเรียกว่าแพลงก์ตอนตรงนั้นของทะเลอ่าวไทยตรงบริเวณที่สุราษฎร์เขาเลี้ยงกันอยู่
อืม อ่ะ อ่ะ อืมฮึ
ชาวประมงตรงนั้นพื้นบ้านเขาเลี้ยงอยู่ก็ถือว่าอร่อยมาก
อืม อืมโอเคครับใครเคยกินหอยนางรมสุราษฎร์ก็มาบอกกันหน่อยนะครับ
ครับ